โอ๊ยมีงานอะไรมั้งเนี่ย Skibidi
ตัวเหี้ยอะไรวะ
เคมันติดอ่ะ โอปา Where are you? คือมันก็เป็นอะไรที่เราใช้ทำงานทุกวันอะเราก็ ติดได้ไงอะ
อะไรของพี่อีกเนี่ย
อยู่ไม่ได้ในแผนที่เหรอ
ไม่ได้เล่น
ไม่ได้อะไรแล้วนี่คืออะไร
ก็ skibidi เอ้า สัมภาษณ์เหรอคะ ครับ หนูก็ไม่รู้อ่ะ อยู่ๆพี่ก็โวยวายอ่ะหนูยังไม่ทำอะไรเลย ก็แค่เอาสติกเกอร์เพื่อนให้ก็ไม่รู้จะติดไหนก็ไปติดเคสเฉยๆอ่ะ
แล้วมาจากยู
แหม
มาจากใคร
ก็มาเพื่อนมันให้มา
แล้วยูมาติดของพี่ทำไมทำไมยูไม่ติดของยูหนังสือยูก็มีเนี่ยหนังสือพวกเนี้ยยูมึงไม่ติดแล้วยูไม่ติดอะไรกับ iPad ของพี่
เอ้า ก็มันเอาไว้ติด iPad อ่ะ แล้วได้ติดตรงไหนอ่ะ
มันเป็น iPad ที่โฟนฉันทำงานทุกวันเขาก็น่าจะรู้นะเขาก็โตแล้วอายุสี่สิบกว่าปีแล้วเขาก็ ไม่รู้ไม่คิดว่าเขาจะเล่นยังไงเขา
ฮะ พี่
เขาเล่นอะไร
มันสี่สิบกว่าปีอะไร
ไม่รู้ค่ะก็เครื่องของยูก็มี
ไม่เอา
ยูก็ติดไปสิ
ไม่ ก็ skibidi dom dom yes yes ไง
แล้วพี่ทำยังไง
ก็
ติดอย่างนี้
ติดไว้งั้นแหละ
พี่ไม่ชอบค่ะ
เอา แล้วจะให้หนูทำยังไงอะอยู่ก็มาวีน งง
ก็เอาออกให้พี่ค่ะ
มันเอาออกไม่ได้ มันก็เป็นรอยดิ
ก็เป็นรอยแล้วยูจะทำยังไง
เฮ้ยกองทัพตื่นแล้ว เอ้า ทำไมหนูก็ติดก็มันน่ารักดีก็ติดให้พี่อ่ะ
น่ารักช่วงน่ารักตรงไหนคะ
ไอ้ไง skibidi dom dom yes yes เขาเป็นอย่างเงี้ยแหละ ชอบวีน อะไรก็ไม่รู้
ก็ไม่เล่นเลยไปพี่ไม่เล่นละ
เย้ ได้แผ่นเย้ ได้แผ่นฟรี
ไม่ต้องมาทาย พอก็พี่ก็ไม่รู้นะคะว่าเขาจะทำเพื่ออะไรของเขาก็มีให้ติดถ้าน้องจะเล่นอย่างนี้กับพี่ก็เกมออนค่ะ